ได้แล้ว
เอาใส่ตัวไหนเอาใส่ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ใช่นี่ใช่นี่
นี่ อันนี้คือตัวผู้นะคะนี่ได้ไหมนะ
ได้สองตัวเลยได้สองตัวเลยเอาได้ตัวเดียว
อ้าวเอาตัวผู้มาก่อนนะคะ เพื่อนๆว่าเขาสีอะไรนะเนี่ย
สีชมพูสีส้ม
เขาจะออกสีชมพูใช่ไหมพี่ตัน
ใช่
นี่
อยากตักก็
ปล่อยไปแล้วนะคะ
อยากตัก
ได้ไหมนะ
ไม่ได้ไม่ได้ได้
เอาได้ไหม นี
ลองกระโด่ด
ได้แล้ว
น้องกระโดด
ใส่ไหนใส่ไหนใส่นี่
ใส่นี่
นี่
เอา
น้องมาไม่ค่ะ ตัวได้หาตามด้วยหา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเพาะพันธุ์ปลาหางนกยูงกัน
นี่นะคะจากรอบที่แล้วที่เราไปซื้อปลาอะไรมานะพี่ตัน
ปลา
ปลาสอดใช่ไหม
ใช่
ปลาสอดหลายสีเลย
ใช่
ปลาสวยงาม
เขาก็ออกลูกแล้วนะคะแต่ว่าแม่ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ
ปลา
อันนี้มี
แล้ว
สวย
อุ้ยปลา
รอบนี้
แกไปซื้อมาอีกแล้
จะมาเพาะพันธุ์ปลาหางนกยูงกันนะคะนี่
ว ปลาอะไร หางยุง
ซื้อมาจากตลาดนัดเหมือนกันนะคะตัวละอันนี้ปลาหางนกยูงอันนี้ตัวละ 5 บาทนะคะ
มีตัวนี้สวย ตัวหางสีแดง
แม่ซื้อมา2คู่ ก็จะมีตัวผู้2ตัวแล้วก็ตัวเมีย2ตัวนะคะเนี่ย
ว้า
นี
วว้า
่
ว
ตามจริงอยู่ที่บ้านเราก็มีแล้วนะคะแต่ว่าเรายังไม่มีสีนี้แม่ก็เลยเลือกสีที่ไม่มีอยู่ที่บ้านมานะคะ
ไม่ชอบตัวนี้มากเลยตัวนี้สีแดงแบบแปด
จะ ได้มีหลายๆสีเยอะๆนะ
ใช่
ครั้งที่แล้วเราซื้อปลาสวยงามมาใช่ไหม
เราจะมาตักใส่กันเลยค่ะฟาร์ม
ใช่ค่ะ
ตักเลยฟาร์ม
อันนี้เขาก็เรียกปลาสวยงามเหมือนกันค่ะพี่เตอร์แต่ตัวนี้จะเป็นปลาหางนกยูงไงรอบที่แล้วจะเป็นปลาสอดนะคะ
มาได้พี่ตัก
อ่ะ
หาง
หนูตักได้ไหมคะน้องฟาร์ม นี่แม่เตรียมโหล
นี่
ใส่ปลาไว้แล้วนะคะนี่ใส่สาหร่ายไว้
จำไม่ได้
อันนี้ตักให้มา
แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ
มานี่ตัก
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เตอร์ตักให้ก็ได้ค่ะ
จะให้
ให้ปีเตอร์
อ่ะหนู
จะให้เลย
ลองไหนหนูลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วหนูก็ตักลุกขึ้นยืนค่ะ
จะให้เลย
อ่ะหนูจะเอาตัวไหนหนูจะเอาตัวไหน
สีแดง
ตัวนี้ใช่ไหมตัว
อุ้ย
ไหนคะตัวนี้ใช่ไหม
โดนกระโดดกระโดดกระโดด
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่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 ตัวนั้นแหละ
ใช่เนี่ย
อ่ะหนูเอามือออกก่อนแม่มองไม่เห็น
ไม่โดนแล้วโดนแล้วแม่
เอาตัวนี้ใช่ไหมคะ
มาเข้ามา
แม่จะตักได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ได้
ได้แล้ว
เอาใส่ตัวไหนเอาใส่ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ใช่นี่ใช่นี่
นี่ อันนี้คือตัวผู้นะคะนี่คือตัวผู้ตัวผู้เขาจะสีสดใสกว่าตัวเมียแล้วก็ตัวเล็กกว่า
ทางด้วย
อยากตักอยากตัก
ตัวเมียนะคะ
ตรงนี้
ก็
ตักกับฟาร์มไม่ตักได้ไหม
ไม่ได
เอาตัว้เมียใช่ไหมคะ พี่เขาอยากตักไหมพี่เขาตัก
ตัก เลย ตักเลยตักนี้ตักนี้
<laughs> นี่เอาตัวนี้ใช่ไหม
ตักนี้ ใช่
ใส่นี่เราก็จะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วนะคะเนี่ยอันนี้คือตัวผู้
เดี๋ยวมันก็จะออกล
แล้วอันนี้ก็คือตัวเมียเอาตัวเมียหายไปไหนนี่ไงตัวเมียกับตัวผู้นี่นะคะ
ูก
มองไม่ค่อยเห็นอะ อันนี้มันเป็นโหลพลาสติกนะคะ ที่แม่ซื้อมา
มันยุบได้ด้วย
อยู่ที่ร้าน20 บาท ก็คือจะปลอดภัยตรงที่ว่าตกแล้วไม่แตกด้วยนะคะ เนี่ย
เป็นไง
นี่ก็ได้แล้ว
มันบุ๋ม บุ๋ม
ได้ไปแล้วนะคะคู่หนึ่งนี่เหลือ
บุ๋ม
จะให้นะแม่
อีกคู่หนึ่ง
ไม่ตักไม่อยากตักอ่ะตักไม่แน่หรือวะ
จะให้นะ อยากตักอ่ะ มาได
ตัวนี้ก็เป็นตัว้ผู้นะคะ แม่ว่าสีเขาเหมือนออกสีชมพูแม่ว่าสวยดี สีเขาต่างจากเพื่อนมากเลยนะคะ
ด้วย ใช่
เนี่ยตัวผู้มีตัวเดียวที่เป็นสีนี้ แม่ก็เลยเลือกมา
ไม่ได้ตักขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ได้ไหมนะ
ได้สองตัวเลยได้สองตัวเลยเอาได้ตัวเดียว
อ้าวเอาตัวผู้มาก่อนนะคะ เพื่อนๆว่าเขาสีอะไรนะเนี่ย
สีชมพูสีส้ม
เขาจะออกสีชมพูใช่ไหมพี่ตัน
ใช่
น
ดูนี่
ี่
อยากตักก็
ปล่อยไปแล้วนะคะ
อยากตักอ่ะ
พี่เขาอยากตักเลยน้องไม่ให้ตักเลย
ตามที่อยากตัก
น้องฟาร์มไม่ให้พี่เขาตักเลย ที่เห็นอาหารลอยอยู่ตรงนี้คือน้องฟาร์มแอบมาใส่ให้ก่อนแล้วนะคะ
โอ้ยเนี่ย
อ๋อใส่ตรงนู้นด้วย เดี๋ยวแม่จะพาไปดูตัวที่เราเลี้ยงไว้ก่อนหน้านี้นะ คุณยายเขาปล่อยลงใส่อ่างแล้วนะคะ แล้วเขาก็ขยายพันธุ์
อุ้ยมีดัง
ออกลูกออกหลานมาเต็มเลย อ้าวแล้วทำไมตัวนี้ตักยากจังเลยอะ
เดี๋ยวจะตักให้เองจะตักให้เอง
เขา เป็นซูเปอร์แมน เขาเป็นซูเปอร์แมน
โอ้โห
จะตักให้เอง
ยากเพื่อน ขึ้นมาขึ้นมา
ได้ไหมนะ
ไม่ได้ไม่ได้ได้
เอาได้ไหม
เริ่มกระโดด
นี่ได้แล้ว
น้องกระโดด
ใส่ไหนใส่ไหนใส่
ใส่
คัน
นี่
นี่
นี้
น
เอาอันนี้มีครบแล้วนี่ช่วยน้ำตบมือ
ี่
นี่ คันนี้เอา
นี่ไงนี่น้องฟาร์มมาดูแล้วเนี่ย
มา
นี่ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอามา
นี่คือคู่ที่สองนะคะ
เป็นสีส้มมันก็สีชม่พู
แม ตัวแม่จะเป็นหางสีเหลือง แล้วตัวผู้เนี่ยจะออกสี
สีชมพู
ชมพูหน่อยๆนะคะ
คันนี้
มีส้มด้วย
แล้วก็มีสีส้มเหรอคะ
คันนี้ คันนี้
หางใช่ไหม
ตรงหางจะเป็น
คันนี้
ตรงหางอ๋อตรงหางเป็นสีส้มอ่ะพี่เตอร์เทอาหารใส่มือให้น้องหน่อยค่ะเทใส่มือก่อนค่ะ
ยา
ถ้าเทใส่แบบนั้น
แบบ
เดี๋ยวปลาจะตายนะ มันจะเยอะเกินไป
เช
เทอาหารใส่มือน้องค่ะ แค่นั้นพอ แล้วอีกใส่อีกโลนึงอ่ะ
ฮัลโหลแล้ว
พอแล้วค่ะน้องฟาร์มโอ้เยอะเกินไปละพอ
ฮัลโหลแล้ว
อันนี้ก็คือใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ โหลนึงก็เป็นสีหนึ่งโหลนึงก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ
เฮ้ยกินอาหารแล้วกินยังไม่กินเลย
นี่ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ นี่
อุ้ยมีลูกน้ำด้วยนี่ไงตัวยาว
<laughs> คือน้ำนี้เราตักมาจากในถังไง ก็คือลูกน้ำนี่ก็เป็นอาหารของปลาเหมือนกันนะ ปลาสวยงามเขาก็สามารถกินลูกน้ำได้ด้วย
กินกินเลยกินเลยกินเลย โอ้กิน
บางบ้านนะคะเขาจะเลี้ยงปลาหางนกยูงเพื่อไว้กินลูกน้ำโดยเฉพาะเลยก็มีนะ นี่ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้องฟาร์มจะพาไปดูปลาที่เราเลี้ยงไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ไปดูกันค่ะ น้องฟาร์มเดินไปเลย นี่นะคะ ที่เราเลี้ยงไว้ก่อนหน้านี้ นี่คือลูกเขานะคะ เนี่ย จากที่เราเลี้ยงไว้ก่อนนี่ ตอนนั้นเราเลี้ยงสีดำใช่ไหมพี่ตั้น
ใช
สี่ดำสีขาวแล้วก็สีส้มเนี่ย ลูกของเขาผสมกันออกมาก็จะมีทั้งสีส้มแล้วก็สีดำนะคะ บางตัว
ตัวนี้สีขาวตัวนั้นสีขาวในตัวที่เราเลี้ยงใช่ไหมไอตัวนี้
นี่ตัวนี้สีขาวนะคะ แล้วก็สีดำเห็นไหมคะเขากำลังจับคู่กันหรือเปล่า
เห็น
นี่เห็นไหม
มีหอยด้วย
มีปลาหางนกยูงเยอะแยะเลยนี่
นี่มีหอยหอยอะไรหอยเชอรี่ทอง
มีหอยด้วยนะคะนี่ อันนี้แค่บางส่วนนะคะ อยู่ข้างล่างอีกก็มี มีอีกบ่อหนึ่งนะคะ ให้พี่ตั้นตักให้ค่ะ
นี่ดูแคคตัสฟาร์ม
หนูให้พี่ตั้นตักให้ น้องฟาร์มอยากได้ปลาในบ่อนี้นะคะ แม่กำลังตักให้น้อง จะตักได้ไหมเนี่ย ช้อนมันอันน้อยเกินไปหรือเปล่า
หอย
หอย หนูจะเอาหอยเหรอคะ เนี่ยได้ไหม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 
นี่มัน
อ๋อหนูจะเอาหอยอ่ะเอาหอยก็ได้อ่ะตักหอยใช่ไหม นี่วู
เยอะแยะเล
นี่ที่แรกแม่ตักได้ตัวน้อยมาแล้วนะคะ
ย
ตัวหนึ่ง แล้วก็หอยเอาแค่นี้ใช่ไหมคะ น้องฟาร์มจะเอาแค่นี้ใช่ไหม เอาตัวน้อยๆอีกไหมเนี่ย เนี่ยไม่มีตัวน้อยๆเนี่ยเต็มเลยเห็นไหมคะ
อุ้ย
นี่คือลูกปลาหางนกยูงนะคะ เยอะแยะเลย
โอ้ตกโอ้เจ็บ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 ่
นี
เอาแก้วไวน์นี่นะ
นี่ นี่นะคะ
ฟาร์มมาดูนี่มันคือแก้วไวน์ <laughs> อันนี้ก็เป็นอันเล็กซอย
อันนี้เ
แคคตัส
ป็นต้นแคคตัสนะคะ
อันนี้ของพี่ตันนี่อันนี้ของพี่ตันอันนี้ของพี่ตัน
ที่แม่กับพี่ตันปลูกไว้อันนี้ของพี่ตัน
ใช
อัน่นี้ก็ของคือของแม่
เยอะมาก
อันนี้คือ แม่ซื้อมาแต่คุณยายเอามาขยายนะคะ นี่คุณยายเอาปลาใส่ด้วยใส่เพื่อว่าเขาจะมากินปลาไอเขาจะมากินอะไรนะคะพี่ตัน กินลูกน้ำเพราะว่ามันมีน้ำใช่ไหมแล้วยุงจะมาไข่ใส่นะคะ
ลูกน้ำ
ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว เราจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าเขาจะตั้งท้องหรือว่าเขาจะมีลูกยังไงนะคะ เดี๋ยวแม่จะมาอัปเดตให้ดูนะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตันพี่เตอร์และน้องฟาร์มด้วยนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ยฟาร์มบ๊ายบายฟาร์ม
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ฟาร์มบ๊ายบาย ฟาร์ม
น้องฟาร์มกำลังตักปลาอยู่โน่น ค่ะเดี๋ยวแม่ไปตักให้นะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายฝนจะตกแล้ว